จับปากพยายามจับปากอยู่แล้วว่าเอ๊ะมันเหมือนสระอีหรือเปล่าพี่แขก
จำไม่ได้เพราะว่าคือตอนเดินมากับเดียเพราะว่าเราแต่งหน้ากับแม่นกด้วยกันแล้วเราก็นัดไปเจอกันที่โรงแรมเปิดห้องที่โรงแรมแล้วก็นัดแม่นกเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่า เพราะว่า
เบี้ยน้อยหอยน้อยเราจะหารค่าช่างแต่งหน้า แล้วเราก็หารค่าช่างแต่งหน้ากันอะไรอย่างนี้ใช้คือไม่เชิงหารหรอกก็คือใช้ทรัพยากรร่วมกันเป็น
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
sharing economy ใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยเดินตัวติดกันเพราะว่าบังเอิญมันเดินจะเข้างานด้วยกันไง
อ๋อ อ๋อ
เราก็เดินแล้วระหว่างนั้นน่ะเวลาเราไปงานแต่งงานน่ะจี๊บเวลาเราไปงานแต่งงานเรายังไงคะ
อืมอืม อ่า อ่า
ฮัลโหลเฮ้ยเพื่อนเรามาหรือยังคนนั้นมาหรือยังเฮ้ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเลยเฮ้ยเราจะไปถ่ายรูปเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นน่ะมันมีตู้เดี๋ยวเขามีตู้ให้ถ่ายรูปแบบโพลารอยด์อ่ะ
ทักทาย ดูนั้นคนนั้นคนนี้ อ๋อ อ่าเป็น photo booth อะไรอย่างเงี้ยเหรออ่า
เป็น photo booth แล้วเราก็คือจะทำนู่นทำนี่มันสนุกแล้วเราก็เข้าใจว่ามีน้องๆนักข่าวช่างภาพที่เรารู้จัก
อ่าอ่า อ่าอ่า เราแบบอ้าอ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วเข้าใจว่าถือว่าเขาก็สวัสดีสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจอเบนช่างภาพเบนเจอบิว
เออ อ๋อ อ่า เจอบิว
เจอหลายคนเลย
น้องๆที่เคยอยู่ไว้
น้องๆที่เคยอยู่วอยเจอหลายคนเลยมันก็เลย
อ่า อ่า
อย่างเงี้ย
ก็เลยเป็นที่มาว่าอันเนี้ย
สวัสดีเพราะว่าเห็นปะว่าถือแบบบอกว่าไหว้ด้วยใช่ไหมถือกระเป๋าไหว้แล้วแต่ว่ามันจะมีบางคนจิ๊บเขาเดินเข้างานมาอย่างนี้เว้ย
สวัสดี ใช่ อ่า เหรออย่างนี้เลยเหรอ ทำไม
เฮ้ยเขาไม่
เขาไม่ยิ้มเลยอ่ะทำไมเขาไม่ยิ้มเลย
ใจคอ ไม่รู้ใจคอเขาจะไม่มองหาใครเลย
เขาดูนักข่าวอยู่นักข่าวอยู่ตรงไหน
ไม่เขามั่นใจเขามั่นใจแต่เราอะไม่มั่นใจ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เพราะเราแบบเวลาเราไปงานเดี๋ยวเรากลัวเด๋อไงจิ๊บเราก็แบบว่าเชี่ยเพื่อนกูมาเนี่ยเฮ้ยใครมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบสเบสอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยงานแต่งงานมันต้องร่าเริงแล้วสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะ
นึกออกว่า ไม่รู้ลั่นเลยหรือเปล่าแต่กูกลัวเด๋อกูกลัวไม่มีเพื่อน
แต่อีกคนนึงทำไง
แต่สำหรับคนที่เขาแบบมีความมั่นใจสูงเขาไม่ต้องมองหาเพื่อนแบบเราเขาก็จะแบบ
อ่า อ๋อ สวยสง่าไป ดีวะ ใครครับทุกคน
ไม่ มันก็ไม่เยอะมีหลายคนมีหลายคนมีหลายคน
มันก็มีเยอะก็มีหลายคนสรุปว่าอันนี้คือสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีไม่มีคำอื่นนะแต่สระอีแน่นอน
สวัสดี สวัสดี
อ่า
สวัสดีใช่ใช่เข้าใจว่าสวัสดีแล้วและเดียก็เหมือนเห็นอีกคนนึงก็จะยกมือทักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่สวัสดี อ่าทักทายกันทักทายกันไปเฟอร์หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เฟอร์ใช่ไหม
ถ้าเรียกสิ่งนี้ว่าเฟอร์แปลว่าเกิดมาไม่เคยเห็นเฟอร์